สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไปกับปั๊บนะครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องเกี่ยวกับการ setting นะครับตัว GoPro Hero สิบเอ็ด Black ในส่วนของฟังก์ชันที่เป็น Star Trail ตามที่มีเพื่อนๆสอบถามเข้ามาว่าอยากให้ลงใน detail ของรายละเอียดการ setting ถ้าจะไปถ่ายตัวฟังก์ชัน Star Trail จะเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นต้องขอเกริ่นก่อนครับว่าตัว Star Trail ระหว่าง GoPro Hero สิบ กับ GoPro Hero สิบเอ็ด นะครับมีความแตกต่างกัน ของตัว GoPro Hero สิบเอ็ด Black นะครับตัวฟังก์ชัน Star Trail จะมาเลย ถ่ายมาเสร็จปุ๊บเป็นวิดีโอได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นของ GoPro Hero สิบ เราจะต้องเข้าไปใน Night Lab นะครับถ่ายรูปตั้งเวลาถ่ายรูปมาได้มาเป็นไฟล์ภาพนิ่ง แล้วไปเข้าโปรแกรม หนึ่ง สอง สาม สี่ เพื่อรวมออกมาเป็นไฟล์ภาพเป็นวิดีโอนะครับนี่คือความแตกต่าง ผมถึงได้เคยบอกว่าตัว GoPro Hero สิบเอ็ด Black เนี่ยมันมีฟังก์ชันตัว Star Trail ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาที่ถ่ายเสร็จปุ๊บเป็นวิดีโอได้เลย กล้องจัดการให้เราเสร็จออกมาเป็นคลิปโพสต์ได้เลย หรือจัดการต่อได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูในตัวฟังก์ชันกันนะครับ ว่าการ setting แต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ส่งผลยังไงกับภาพถ่ายของเราบ้าง เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเข้ากันที่ฟังก์ชันกันเลยว่า แต่ละฟังก์ชันเนี่ยเราจะ set up กันได้ยังไงบ้าง เปิดกล้องขึ้นมาเลยครับ โอเค เมื่อเปิดมาเสร็จแล้วนะครับ เลื่อนไปที่ Time Lapse ด้านข้างนะครับ กดตัวนี้เข้าไป ผมเซตเป็น Time Warp ไว้เนาะ ลองกดตรงนี้เข้ามาเสร็จปุ๊บเราจะเจอข้างในมี Time Warp Time Lapse Star Trail Light Painting Vehicle Light แล้วก็ Night Lapse อันนี้เป็นตัว Star Trail ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ กดตัวนี้ค้างปุ๊บเข้าไป Setting นะครับ อันแรกตัว Trail Length หรือความยาวของหางของดาวที่เราจะถ่ายนะครับ มี สาม ระดับ มี Max Long แล้วก็ Short ผมแนะนำตั้งไว้ที่ Long นะครับ สาม อันนี้แตกต่างกันยังไงบ้าง ถ้า Short เนี่ยหางดาวจะสั้นๆนะครับ เหมือนเราถ่าย Night Lapse แล้วดาวหมุนไปเรื่อย ไม่ได้มีหางอะไรยาวนะครับ พอเป็น Long หางจะยาวขึ้นหน่อยอยู่ประมาณสักต่อหนึ่งดวงเนี่ยจะสัก สามสี่ วิ ก่อนที่มันจะหยุด capture ดาวดวงนั้น แล้วก็ไปเริ่มหางเริ่มดาวดวงใหม่นะครับ ภาพมันก็จะมี movement อีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าเราปรับเป็น max นะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบมันจะ capture ดาวทุกดวงหางทุกเส้นนะครับ ไม่ได้หยุด capture แล้วไปเริ่มใหม่เลย มันจะ capture ไปตลอด อันไหนขึ้นมาก็ต่อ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 กันไป เพราะฉะนั้นในภาพเราจะเห็นดาวจะแน่นขึ้นแน่นขึ้นแน่นขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ต้องลองดูว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับ ผมแนะนำตั้งไว้เป็น long ก่อนนะอ่ะตรงนี้เขาจะมีให้ดูเป็น view example เห็นไหมครับ หางมันจะมี movement มีการเล็กการใหญ่ แต่ถ้าเราขยับไปเป็น max เห็นไหมครับ ความหนาแน่นของดาวมันจะมากขึ้นเพราะมันจับทุกดวงห่างทุกเส้น นะครับ จนกว่าจะหยุดถ่าย โอเค ผมแนะนำไว้ที่ long นะครับ ต่อมา resolution ตั้งเต็มที่ไปเลยครับที่ ห้าจุดสาม เค แล้วก็สัดส่วนเป็น สี่ต่อ สาม ค่อยๆมาทีละประเด็นนะ สี่ต่อ สาม มันทำให้เรามีความยืดหยุ่นในการจัดการไฟล์ได้ง่ายขึ้น นะครับ เราอาจจะเอาไป crop เป็น สิบหกต่อ เก้า เหลือ สี่ เค ทำรวมกับวิดีโอเราก็ได้เหมือนกัน นะครับ ผมถึงเป็นที่มาว่าให้ตั้ง สี่ต่อ สาม และ ห้าจุดสาม เค นะครับ ถามว่าตั้ง สี่ เค ได้ไหม ตั้งได้ครับ แต่ว่าถ้าเราไป crop ความละเอียดมันก็จะสูญเสียตามนั้นไป แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ซีเรียสนะครับ กับเรื่องเอ่อปริมาณความจุหรือพื้นที่ที่ใช้ตั้งเต็มที่เลยครับ ไปแก้ไขทีหลังจะมีความยืดหยุ่นมากกว่า ตั้งเป็นที่ ห้าจุดสาม เค แล้วก็สัดส่วน สี่ต่อ สาม ตามนี้กดเข้าไปเลยครับ เลนส์มันจะเลือกให้เราเป็น Wide นะครับ Format ตัวนี้ เป็นวิดีโอ นะครับ Format ตัวนี้เป็นวิดีโอ Interval นะครับ ตรงนี้เป็น Auto ไป Shutter นะครับ มี สามสิบ วิ แล้วก็เลื่อนลงมา มีเท่าไหร่ สิบ วิ ห้า วิ นะครับ สอง วิ หนึ่ง วิ ศูนย์จุดห้า นะครับ น้อยสุด ถ้าถ่ายช่วงที่มืดๆ ไม่มีพระจันทร์ ผมแนะนำตั้งไว้ที่ สามสิบ วิ แต่ถ้ามีพระจันทร์มาด้วย ยิ่งสว่าง ยิ่งดวงโต ลดลงหน่อยครับ สักนิดนึง อ่า เหลือสัก สิบ จริงๆมันสัก สิบถึงสิบห้า แต่ว่าตรงนี้มันไม่มีเนาะ มันมีแค่ สิบ ก็ตั้งตัวนี้ สิบ วิไป นะครับ เพื่อที่ดวงจันทร์มันจะได้ไม่สว่างเวอร์ ทำให้ภาพเรา overexpose ไปได้ ถ้าไม่มีพระจันทร์ตั้ง สามสิบ เลยครับ ตัวนี้นะครับ เก็บไว้ที่ สามสิบ ต่อมา Schedule Capture อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะตั้งหรือไม่ตั้งนะครับ เราก็จะตั้งว่าถ่ายกี่โมงอะไรยังไงเริ่มถ่าย ผมไม่ได้ตั้งไว้นะ ตัวนี้ลองไปดูเอง Duration Limit ก็นี่เลยครับ ปรับได้ ตึ้ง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 อยากได้เท่าไหร่ล่ะ หนึ่งชั่วโมง สามชั่วโมง ตั้งไว้จนกว่าจะปิดจะหยุดนะครับ ผมตั้ง no limit timer อันนี้สำคัญ นะครับ ตั้ง timer ไว้ สาม วิ ถามว่าทำไมถึงสำคัญนะครับ เหมือนใช้กล้องใหญ่ถ่ายรูปกลางคืนครับ เราเปิดชัตเตอร์นานๆ จังหวะที่เรากดปุ่มชัตเตอร์มีความสั่นไหวต่อตัวกล้อง แต่ถ้าเราตั้ง timer สาม วิ เมื่อเรากดไปปุ๊บ หนึ่ง สอง สาม มีเวลา มีระยะเวลาให้ตัวกล้องมันนิ่งหยุดสั่นไหวก่อนแล้วค่อยเริ่มถ่าย ภาพจะได้คุณภาพที่ดีกว่า อันนี้เลยแนะนำว่าตั้ง สาม วินะครับ ลองดู อันนี้ปิด อันนี้ สาม วิ แล้วก็อันนี้ สิบ วิ นะครับ ผมว่า สาม วิก็เพียงพอละ สำคัญว่าขาตั้งก็ต้องแข็งแรงนะ ซูมเราไม่ตั้งครับ ต่อมามาที่ Pro Tune นะครับ Bitrate High อี วี Com ไม่ตั้งนะครับ White Balance สามพันสองร้อย เค อันนี้ตั้งมาแล้ว ไอ เอส โอ แปดร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย ไม่เกินนี้ ผมตั้ง แปดร้อย กับ แปดร้อย นะครับ อันนี้ตัว Sharpness Medium นะครับ Color Natural ต่อมา shortcut ที่เราจะตั้งไว้ที่หน้าจอนะครับ ลองดูว่าเราจะใช้อะไรบ่อยๆบ้างเนาะอ่ะเราตั้งความกว้างเราตั้งซูมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญสำคัญเลยคือตัว Trail Length นะครับ คือตัวนี้เราจะตั้งเป็นเท่าไหร่ถึงเราปรับอยากได้หางสั้นหางยาวเราก็ปรับได้จากที่หน้าจอเลย ตรงนี้ก็ลองเล่นกันดูนะครับเมื่อเสร็จแล้วก็ออกมาเราก็จะมาเห็นว่าตัวนี้อยู่ด้านหน้านะครับ ตัวข้างล่างตัวนี้เรากดทีเดียวมันจะเข้าไปเลือกอย่างอื่นได้นะครับ แต่ถ้าเรากดค้างแบบนี้ปุ๊บ มันจะเข้าไปในตัวฟังก์ชันนั้นเพื่อเข้าไปเซตข้างในอีกทีนึงนะครับ อันนี้ลองดูเพื่อเร็วขึ้นอีกนิดนึงนะครับเอาละครับ เมื่อเราเสร็จจากการตั้งค่าของตัว GoPro เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ผมหมายถึงตัว GoPro Hero สิบเอ็ด Black นะครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งของการตั้งกล้องถ่ายคือ หนึ่ง ขาตั้งนะครับ ต้องมั่นคงแข็งแรงรับน้ำหนักได้ ซึ่งเอาจริงๆเรื่องรับน้ำหนักเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะ GoPro มันเบา แต่ว่าเวลาเราตั้งถ่ายกลางคืน มีลม มีแมวเดินชน มีหมาเดินชน ต้องไม่ล้มนะครับ ถึงเป็นที่มาว่าทำไมขาตั้งถึงต้องแข็งแรงมั่นคงประมาณหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ไม่ใช่ว่าตั้งถ่ายไปทั้งคืนเลยนะครับ พอถ่ายเสร็จมาตอนเช้าเอาขาตั้งล้ม กล้องล้มนะครับ ภาพเสียหายไปแล้วคืนหนึ่ง บางคนตั้งถ่ายเนี่ยถ่ายทั้งคืนเลยนะครับ จนถึงเช้า เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญต่อมาก็คือตัว external battery หรือ power bank นะครับ หรือบางคนมี Vota ก็เสียบ Vota บางคนมี power bank ก็เสียบ power bank นะครับ แต่ว่าก็ดูให้มันมั่นคงแข็งแรงเหมือนกันติดแล้วอยู่ไม่หลุดไปซะก่อนนะครับ และพลังงานก็ต้องมีอย่างเพียงพอนะฮะ อย่าง Vota เนี่ยมีอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อันนั้นก็ตั้งถ่ายยาวๆได้เหมือนกัน พร้อมกับแบตหนึ่งก้อนในตัวเครื่อง เพราะว่ามันไม่ได้ถ่ายตลอดเหมือน สี่ เค หกสิบ ที่มันใช้พลังงานเยอะนะครับตัว Vota อย่างของผมเนี่ย ผมใช้ตัวที่เป็น Ulanzi ตัวนั้น หมื่น มิลลิแอมป์พร้อมแบตหนึ่งก้อนในเครื่องก็ตั้งยาวๆไปเลยครับ ตรงนั้นไม่มีปัญหาเนาะก็ตั้งกันได้นะครับ ทีนี้ก็ต้องลองดูครับว่า power bank ของเพื่อนๆเนี่ยมีปริมาณความจุเท่าไหร่นะครับ ลองดูนะ เพราะว่าถ้าคำนวณจากแบต GoPro หนึ่งก้อนมันมีความจุอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ถ่ายได้ ชั่วโมงเศษ อ่ะเพื่อนๆก็ลองคำนวณกันดูแล้วกันว่าจะต้องใช้ความจุประมาณเท่าไหร่ แล้วเราจะถ่ายกี่ชั่วโมง นะครับผมว่าอย่างน้อยตั้งถ่ายเนี่ยต้องสัก สามสี่ ชั่วโมงขึ้นไปนะครับภาพมันถึงจะได้แบบเริ่มสวยงาม แล้วก็ยังไม่พูดถึงเรื่องมุมการถ่ายนะครับการถ่ายดาวเนี่ย มันมีว่าดาววิ่งครึ่งท้องฟ้าวิ่งครึ่งวงกลมหรือบางจุดดาวจะวิ่งเป็นวงกลมเลยอันนี้ก็ต้องไปหาจุดถ่ายกันอีกทีหนึ่งว่าแต่ละจุดจะเป็นยังไงหรือบางคนเจ๋งกว่านั้นถ่ายมาติดทางช้างเผือกมาด้วยสวยมากนะครับอันนี้ก็ต้องลองดูเหมือนกันว่าทางช้างเผือกจะขึ้นตรงจุดไหนยังไงบ้างเราตั้งถ่ายได้หรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆมีคำถามมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับเดี๋ยวจะลองหาคำตอบมาให้ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย